สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะมาตามตัวเลขนำปู่ร่มไทรนะคะท่านผู้ชมของปู่นี่ก็เข้าตลอดนะคะเนาะของปู่ส่วนหลายให้เน้นล่างนะคะเนาะค่ะบางงวดปู่ก็ให้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะงวดที่แล้วปู่ก็ให้ถูกนะคะเนาะให้หาเก้านะคะออกเก้าหาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าเขานะคะเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังนำกันเลยปู่จะให้โตใดนะคะงวดนี้นะคะ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ
โอ้
เฒ่าว่าเฒ่าอีหยังบุเฒ่าอีหยังก็เห็นซุ่มแย่น้ำใหญ่นั่นหอมหวนเนาะโอ้ยมาชวนแท้เนาะวันเนาะ
อ๋อนามสกุลคือกันกับหนูแท้หอมหวน
แม่เพิ่นวงให้อันสองหาพี่ของข่อยอยู่ทางใกล้พี่
โอ้
<laughs> มีอยู่เขาอยู่
มีเงินมาใหญ่
เขาเขาเขาอาหารมันรอบนี้วงเนาะรอบอาหารเขียดถูกถูกว่ะ
ค่ะ
เอามันใจเว้ยก็วงตัว
อืม
วงไว้ตัวมันให้มันออกไปทางไหนก่อน
งวดเมื่อกี้นี่หน่อยเนาะ
อันนี้งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้บ่
อืมยังว่าเขาของเฮาอยู่นี่
เขาว่าเขาแล้วแต่แล้ว
ยังว่าเขาล็อกแล้วบันเขาล็อกแล้ว
ผม
ว่าหันกับเขาล็อกนะเรียกว่าเขาล็อกเรียกออกแล้วโทรมาหาว่าเองเอ้ยได้หาหกแสนพูดนะ
นั่นค่ะ
เอ้ยจะมาจุดได้หาหาหกแสนนี่
ปูได้หลายปานใดเจ้าค่ะปู
จ้า
โอ
ถามมันคักๆเนี่ย
้ได้ใบลอตเตอรี่สิบห้าใบ
โอ้ได้ลอตเตอรี่ห้าใบ
อืมมันจะ นั่นบ่
อ่าได้
โอ้
ใต้ดินนั่นหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะเขาบ่ขายให้
ช่วงบ่ายเนาะค่ะ
เขาว่า
นั่นน่ะ
อืม
ขายให้ว่าซั่นแล้วว่า
มันธรรมดานั่นล่ะก็
จ้ะ
มีเงินหลายปานใดที่บ่ขายให้อามาสิซื้อให้
เว้าหยอกย้ายซื่อนี่ล่ะ
จ้าบ่ายโมง
เว้ากันไปเว้าหยอกย้ายไปซื่อนี่ล่ะ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวสั่งนะหนึ่งอะไร
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่
งั้นก็ไปย่านเต้านั่นก็ดี
นี่ค่ะ เนาะงวดบางหนึ่งเข้าเต็มๆเลยนะคะเลขปู นี่คืองวดบางหนึ่งค่ะนะคะ ปู่ร่มไทรนะคะเนาะ เข่าเลยห้าเก้าหกศูนย์สามเก้าแล้วก็สี่แปดเจ็ดเก้านะคะ เข่าเต็มๆนะคะห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างปูก็ให้สิบหกห้าหกเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะงวดบางหนึ่งหันนี่แหละค่ะ เข่าเต็มๆเลยค่ะงวดนี้ปูก็
มันใจดอก
ตะไฮอีกเนาะค่ะปากกาอยู่ใส่
ปู่ฝันดีบ่ค่ะฝัน
ปูฟันว่างเลยค่ะ
มันก็เหมือนมาเขาเจ้ามาคนหลายหลายทั้งแม่นสิเป็นงานที่สิบห้า
ค่ะ
คนหลายหลายแล้วว่ามาม่นมาม่นขึ้นน่ะเขาเจ้ามาแห่
ค่ะ
แห่ใส่ตะเลียงนะ
ค่ะ
เขาขึ้นเลยพอเราพวกลงขึ้นลงมาพวกลงขึ้นลงมา
ค่ะ
มีผู้เฒ่าคนหนึ่งว่าคนสิตกคนสิตกห้องน้ำหาชูไปหาเฮ็ดจังซั่นจังซั่นแล้วว่ามันแห่ในเนื่องในงานหยัง
อืม
ค่ะ
ก็บ่รู้ จะเป็นจั่งใดบ่บัดเขาเจ้าเลยเอานี่คนเอาหยังมาถวายหลาย เพราะว่าข้อยข้อยว่าข้อยอันนี้แล้วข้อยข้อยเลยอธิษฐานว่าหากเป็นจั่งใดก็ให้มีคนมาถวายนะนี่เด้อ
ค่ะ
อธิษฐาน เลย
บ่แม่นเลขงวดนี้ก็เข้าคือเก่าเนาะปู่
อ่า แล้วก็ ว่าเขาอยู่
แต่ว่าหนูว่าบนบ่บัดนี้ ขึ้นบนเนาะ ปู่ก็เลยขึ้นบนแม่นบ่ค่ะ
อืมแล้วมันเลขอยู่หั่นมันเป็นบนเป็นล่างเลย
จ้ะ เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะงวดนี้
อืม
มั่นใจเลยนะค่ะปู่งวดนี้เนาะคิดว่าคันว่าหามใส่ตะเลียงนี่มันสิบ่ บนบ่ค่ะ
จัง สิบ่เป็นซั่น
ขึ้นข้างบนเนาะ
อืม
ยกมือขึ้นข้างบนแต่ว่า
อืม
แล้วก็บนเลขซื้อเขาก็เจ้าซื้อรถสองห้าสองหนึ่งน่ะ
อืม
สองห้าห้าสองกับสิบเก้าแม่นบ่ค่ะ
อืมคือพ่อล่างประมาณใจ แถวที่แถวนี้ล่างเลข
อืม
แถวนี้แถวนี้
แถวนี้บ่ค่ะ
ว่าแถวนี้
แถวนี้
โอ
อืม้ แถวนี้บนเลย
แถวนี้บน
โอ้เดี๋ยวนี้เฮ็ดบนล่างเลยเนาะปู่เนาะ
เออบนล่างเลย
ผู้เที่ยปู่สิให้แต่บนเนาะบัดนี้มัน
อืม แล้วลองมึง
ค่ะ แต่เลขของปู่ก็บ่เข้าบนก็เข้าล่าง
นี่งานนี้ข้อยได้อยู่ที่บน
บ่ค่ะ
ถ้าข้อยบ่บ่บอก
เอ้ยปู่ละบ่เว้า
เพราะว่ามันเลขตัวเก่า
โอ้ค่ะ
ข้อยเลยบ่กล้าบอกข้อยเลยบ่กล้าเขียนลง
อืม
ค่ะ
เลขเลขมันหามันมีเจ็ดมันมีสามเจ็ดสิบเจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้ค่ะ
แต่ข้อยบ่กล้าตัดสินใจเลยบ่เอาใส่เลยขาดทุนไป
ค่ะ
เรียกว่ามันมีเจ็ดกับหกหนึ่งหันเลขบน
อืม
ให้เลขติดนะคะ ติดมีหกมีหนึ่งมีเจ็ดค่ะ ให้วิ่งนี่หกหนึ่งบ่ค่ะปู่
เออ หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งค่ะ ตัวเด่นของล่าง
อืมอืม
สิบเก้า
อืม
หกแปดเจ็ดเก้าค่ะ เลขล่างค่ะ
สิบห้าสองสี่สองห้านั่นละ แต่ข้างล่างข้างบนนั่นละ
เลขละเลขบนก็สองห้าสองสี่หนึ่งห้านะคะ
อืม
แต่ว่าปูให้เน้น ล่างนี่มีสิบเก้าแม่นบ่ค่ะ
เออ
บนนี่สองห้าแม่นบ่ค่ะ
ห่วย คันแม่นอันผู้ใดอัน ตามปู่ร่มไทรมานี่สิบ่พลาดเลยล่ะ
เลขวิ่งปูเขาเด้เขาคันแม่นเฮามีตัวแบบ สำนักใดนะคะสำนักใดที่บ่หลุดนะคะปู
แม่น
เออนะ
เขาก็
คัน
ค่อยบอก
มาจับใส่กัน
แม่น
ค่อยก็ว่างสั่นละก็
จ้ะ
ผู้ใดมีตัวเด่นดีตัวเด่นก็มาจับใส่กันเนาะ
นั่นหันก็ไทย ผู้สี่สิบเพิ่นก็โอ้ผู้สี่ศูนย์มันเพิ่นก็สิบห้ากับสิบกับสามหกกันว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม มันก็มันก็เลยแบบนี้ เมื่อไปออกเก้าหา
ว่าเลขติดกับเลขวิ่งปูนี่ก็บ่พลาดเด้
หา
แม่น
เพราะว่าดอกวิ่ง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 
จ้ะเลขวิ่งค่ะ
บ่พลาดจักเที่ย
มันนี่ค่อยรับประกันได้ว่าหนึ่ง
หนึ่งมาแทนบ่ค่ะ
มาแท้
ยืนหนึ่งค่ะ
โอ้ยืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ไปมิ
ให้ให้ให้มาเจ้าสังเกตมันสิว่าโดยมากนี่ขี้มันจะเป็นที่ใจขี้เลย
ค่ะ
เข้าว่าขี้
อ๋อค่ะ
นั่นสาม ห้าเจ็ด อ่าเก้าใช่ไหม
เก้า
มันติดไปวน
จ้ะ
ค่ะ
เวียนอยู่นี่ไป
ค่ะ
วนเวียนกันอยู่แถวนี้นะปูเนาะ
มันแต่สามเจ็ดนั่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามเจ็ดก็หาเนี่ยมันท่านไม่เห็นออกเลขคู่พักเถื่อ คู่ต่อคู่เนี่ย
จะมีแต่ขีกนะคะปู่
อืมใช้เจ็บเบื้องต้น
ค่ะ
อืม
เลยเจ็บมึงเลยอ่าคนจะไล่ว่าไง ไล่ได้บนเก้าห้า
นี่แหละค่ะเด็กของปูในงวดนี้นะคะสิบหก
เก้าห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็มาศูนย์สามอ่าสามแปด แต่ก็มันยังไม่คู่ทีเดียวคือสองสอง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นมันได้ออกมาแล้ว นั่นก็เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสองนี่เนี่ย
ค่ะ
หกหนึ่งไปสิ อันนี้เป็นอะไรที่จะขี้หัว
ค่ะ
ให้ ให้ใช้เกม เดี๋ยวนี้คณะจะเรียกวนมาจ้องมากแล้ว
ค่ะ
อยากให้ มาช่วยช่วยพ่อมาให้เรียนสองหาเก็บเก็บให้
สองค่ะ
สองหาเน้นเล่นมาค่ะปู
อืม นั่นเลย ล่างเส้นนักเลยสิบเก้าก็เสีย
ค่ะ
สิบเก้าแม่นบ่ค่ะ
อืม ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก่ามากว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเก่าครับอัน นั่นแหละนั่งอ่อยไม่นั่ง
ค่ะนี่สรุปนะคะของปู่ร่มไทรนะคะเนาะงวดที่แล้วนะคะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ปู่ให้เลขติดมาเก้า ศูนย์แล้วก็สี่นะคะท่านผู้ชมให้วิ่งเก้ากับศูนย์ค่ะเนาะแล้วก็จับคู่ให้ห้าเก้านะคะหกศูนย์นะคะ สามเก้าสี่แปดนะคะเนาะแต่ว่าก็เขามาหาเก้าเก้าหานะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะอันนี้งวดสิบหกพฤศจิกายนนะคะเนาะให้เลขติดมาหกหนึ่งเจ็ดนะคะวิ่งหกกับหนึ่งนะคะที่ซึ่งเป็นงวดนี้นะคะท่านผู้ชมวิ่งหกกับหนึ่งเด้อค่ะเลขติดหกหนึ่งเจ็ดค่ะเนาะจับคู่ให้ก็มีหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งแปดสองอ่าหนึ่งหนึ่งเก้าหกแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะเน้นที่หนึ่งเก้านะคะเป็นเลขล่างค่ะส่วนบนนี้เน้นสองหานะคะเนาะ สองห้าสองสี่นะคะ เนาะแล้วก็หนึ่งหาค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะงวดนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างค่ะแต่ว่าเน้นล่างที่หนึ่งเก้าเน้นบนที่สองหานะคะแต่ว่าสำหรับตัวเลขก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม ค่ะพิจารณาเบิ่งนะคะของปู่กับเขาตลอดค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักก็ผ่านได้ค่ะบ่เป็นหยังสำหรับตัวเลขทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เนาะถ้ามักก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะให้มีแต่ความร่ำร่ำรวยๆนะคะเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ